สวัสดีค่ะ ถึงคลิปต่อไปของครูนะคะ คลิปนี้ว่ากันด้วยเรื่องข้อตกลงด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ข้อตกลงด้านสิ่งแวดล้อมในโลกของเราเนี่ยเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมมากมายเนาะตั้งแต่ที่เราเรียนไปแล้วเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมทั้งดินทั้งน้ำอากาศเนาะ โลกของเราตระหนักทุกประเทศโดยเฉพาะประเทศในกลุ่มของสหประชาชาตินะคะมารวมตัวกันเพื่อประชุม หาข้อตกลงช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมวันนี้จะเรียนกันเรื่องด้านอากาศข้อตกลงด้านอากาศข้อตกลงของสิ่งแวดล้อมด้านระบบนิเวศด้านการขนถ่ายสารพิษขยะมีพิษแล้วก็เรื่องของถังขยะนะคะถังขยะเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจาก ข้อตกลงด้านสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับอากาศนะคะ ได้แก่ที่นักเรียนต้องรู้จักเราจะออกข้อสอบปากเปล่ากันด้วยนะคะก็ได้แก่1อนุสัญญาเกียวโตนะดูอันนี้ฮะอนุสัญญาเกียวโตเนี่ยว่าด้วยเรื่องเป็นการตกลงประชุมร่วมกันเพื่อให้ขอความร่วมมือในการลดก๊าซเรือนกระจกก๊าซเรือนกระจกก็ได้แก่คาร์บอนไดออกไซด์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์มีเทนไนตรัสออกไซด์แล้วก็ CFC หรือคลอโรฟลูออโรคาร์บอนทั้ง5ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้โลกเราร้อนขึ้นหรือเกิดภาวะเรือนกระจกต่อไปอนุสัญญามอนทรีออล มอนทรีออลประชุมกันที่เมืองมอนทรีออลประเทศอเมริกานะคะเพื่อที่ให้ช่วยกัน ลดการใช้สาร CFC นะซึ่งอยู่ในโฟมแล้วก็สเปรย์เนี่ยเพราะว่าไอ้พวกนี้สารพวกนี้มันจะลอยขึ้นไปแล้วไปกัดโอโซนโอโซนหรือ O3 สูตรเคมีคือ O3 ในอากาศทำให้แสงแดดส่องเข้ามา กระทบคนกระทบพืชโดยตรงไม่มีอะไรกรองโอโซนเป็นกรองตัวกรองแสง UV เนาะต่อไปอนุสัญญาเวียนนาก็เช่นกันเหมือนกับอนุสัญญามอนทรีออลเลยเพื่อช่วยกันลดสาร CFC ต่อไปการประชุม UNFCCC ก็คือของ UN หมายถึงของสหประชาชาติ Follow Climate Change ก็คือเพื่อร่วมกันติดตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศโลกโลกเราอากาศเปลี่ยนแปลงไปมากช่วยกันติดตามการเปลี่ยนแปลงของอากาศโลกนี่คือ UNFCCC ต่อไปการประชุม UNCCD เนี่ยเพื่อป้องกันการขยายตัวของทะเลทราย นั่นเองนะคะ รูปต่อไปนี่ครูจะให้ดูนี่คือการประชุมระดับ ประเทศนะคะประชุมเพื่อหาข้อตกลงด้าน การแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมระดับโลกนะซึ่งเป็นที่มาของไอ้เมื่อกี้อนุสัญญาเกียวโตอนุสัญญามอนทรีออลอะไรพวกนั้นนะคะ มาว่ากันต่อไปเลยนะคะต่อไปเป็นข้อตกลงของ หน่วยนานาประเทศเกี่ยวกับเรื่องระบบนิเวศบ้างที่นักเรียนต้องรู้จักและออกข้อสอบบ่อยๆนะคะได้แก่อันหนึ่งอนุสัญญาไซเตสค่ะเป็นข้อตกลงเพื่อดูแลเรื่องของ ด้านสัตว์และพืชที่ใกล้สูญพันธุ์หรือหายากนะคะการค้าสัตว์ ที่ใกล้สูญพันธุ์หรือหายากเช่นสัตว์ป่าสงวนสัตว์ป่าคุ้มครองเป็นต้นนะคะอันนี้ระดับประเทศนะคะต่อไปอนุสัญญาแรมซ่าว่าด้วยเรื่องการอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำหรือลุ่มน้ำเช่นแถวฟลอริดาซึ่งเป็นน้ำขังหรือว่าลุหรือว่าอะไรที่น้ำขังตลอดเวลาอย่างเช่นป่าชายเลนเป็นต้นอนุรักษ์พวกนี้ไว้เพราะเป็นแหล่ง อนุบาลสัตว์น้ำนะคะต่อไปอนุสัญญา CBD นะคะ B กับ D D เนี่ยย่อมาจาก Biodiversity เป็นการอนุรักษ์เพื่อป้องกันการสูญพันธุ์ของ คือป้องกันความให้มีความหลากหลายทางชีวภาพเกิดขึ้นไม่ให้พันธุ์ใดพันธุ์หนึ่งสูญพันธุ์ไปนะคะต่อไปข้อตกลงด้านสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับสารพิษหรือขยะพิษบ้างนะคะก็ได้แก่อนุสัญญาที่นักเรียนต้องรู้จักคืออนุสัญญารอตเตอร์ดัม ว่าด้วยเรื่องของการกำจัดนะคะกำจัดอย่างเดียวเลยสารพิษหรือขยะพิษขยะพิษมีเยอะแยะนะกระป๋องสเปรย์กระป๋องยาฆ่าแมลงสารกัมมันตรังสีที่ใช้แล้วหรือว่าถ่านไฟฉายถ่านไฟฉายที่ใช้แล้วก็เป็นพิษนะ อนุสัญญาต่อมาอนุสัญญาบาเซลนี่ว่าด้วยเรื่องการขนย้ายข้อสอบชอบออกขนย้ายหรือเคลื่อนที่เคลื่อนขยะพิษนะไปกำจัดนี่แหละนะคะเนี่ยค่ะ สองอันแล้วนะคะต่อไป อันนี้ภาพนี้ครูจะให้ดูเราต้องช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติเพราะมันเกิดปัญหาเนี่ยเพราะว่าโลกร้อนภัยแล้งต่างๆเนี่ยนี่เป็นตัวอย่างนะคะมาเรื่องสุดท้ายที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องของถังขยะ ถังขยะมีทั้งหมด4สีถ้าเราเดินไปทั่วนะจะมี4สีถ้าแบบว่า complete อ่ะ complete คือ สมบูรณ์แบบจะมีทั้งหมด4สีได้สีเขียวนี่ใส่ขยะเปียกหรือขยะย่อยสลายได้นะคะย่อยสลายได้เช่นใบไม้กิ่งไม้เศษอาหารเป็นต้นสีเหลืองเป็นขยะแห้งหรือสามารถมันรีไซเคิลได้ขยะแห้งเช่นกระดาษถุงพลาสติกขวดน้ำเป็นต้นสีแดงหรือสีส้มนี่เป็นขยะมีพิษเช่นถ่านไฟฉายใช้แล้วกระป๋องยาฆ่าแมลงเป็นต้นนะคะสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นขยะทั่วไปนะคะค่ะวันนี้เราก็เรียนกัน หลักๆก็เรื่อง3-4เรื่องนี้แหละนะคะ โอเคขอบคุณที่รับชมและติดตามคลิปใหม่ของครูอย่าลืมนะคะคลิปนี้ออกข้อสอบปากเปล่าด้วยนักเรียนต้องจำได้ทั้งหมดนะคะค่ะสวัสดีค่ะ